สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะฮะ Legend สองร้อย นะครับผม สีดำเหลืองเดิมๆนะฮะ แต่งจัดทรงมานิดหน่อยนะครับ ทรงสวยๆเลยขี่สบายมากนะครับทรงนี้ ตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับ ท่อเดิมๆนะครับผมล้อยางเดิมนะฮะ ท้ายเดิม ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เบาะแต่งนะครับ เบาะนี้นั่งสบายมาก นั่งสองคนสบายเลยนะครับ ชุดสีเดิมนะครับผมอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะฮะ จับใส่แฮนด์บาร์นะครับ อันนี้เป็นแฮนด์บาร์ต่ำนะครับ ขี่ง่ายขี่สบายมาก ไฟเลี้ยวหน้าแต่งพร้อมครอบไฟหน้านะฮะ เป็นตะแกรงสวยๆเลย เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ทางร้านตรวจเช็คให้เรียบร้อย ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์สองหมื่นกว่าโลนะครับผม ไมล์จะดูจางๆหน่อยนะฮะเครื่องดีปกตินะครับผมพร้อมใช้เลย ทรงนี้ขี่ง่ายเลยนะครับ ไม่เมื่อยเลยนะฮะคันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ